ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่นี่จังหวัดบึงการครับาพามาสังเกตลักษณะของอาการที่ทุเรียนหรือว่าพัฒนาการของทุเรียนที่มีอายุขนาดนี้หนึ่งร้อยสิบสองวันแล้วครับว่าอาการที่ทุเรียนแก่หนึ่งร้อยสิบสองวันนั้นเรามีลักษณะวิธีการสังเกตและก็พัฒนาการของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างามาดูใกล้ๆกล้เลยนะครับ ประการแรกก็คือว่าลักษณะของหนามนะครับหนามเขาเริ่มเหี่ยวแล้วนี่คือ112วันนะครับถ้าหากว่าตรงนี้หนามเขาเริ่มแก่แล้วก็บริเวณร่องภูเขาก็ลังเบ่งเต็มที่นะครับก็ยังเป็นสีเขียวอยูอ่จุดต่อมาก็คือมาดูบริเวณจุดเหี่ยวของขั่วจากลูกมาถึงขั่วปิงตรงที่เราขีดไว้นี่ก็คือเราขีดไว้ว่าเขาจะเหี่ยวมาถึงตรงนี้เมื่อใดนะครับตอนที่เราขีด วันนั้นก็คือวันที่4พฤษภาคมนะครับวันนี้คือวันที่22พานมาหลายวันแลครับปรากฏว่ารอยเหี่ยวเขาเริ่มจากตรงนี้ขยับมาถึงตรงนี้ถ้าหากว่ามองมุมไกลนะครับทีนี้มองมุมไกลๆก็จะเห็นว่าการเหี่ยวของเขาเริ่มเหี่ยวมาถึงตรงนี้และเริ่มมา,นานหนาๆตรงนี้สุดท้ายคาั้วปลีงเขาจะหลุดคือถ้าครบ120วันนี่ถือว่าแก่เต็มที่ยังไงก็เริ่มที่จะหลุดแต่ขณะน,นี้อายุ112วันเนี่ย ถือว่าทุเรียนหมอนทองนี่เขามีโอกาสในการที่จะขยายตัวขยายร่างไปอีกถ้าฝนยังดีน้ำยังดีอาหารยังดีประจวบกับขณะน,นี้ที่บึงการนั้นฝนตกมาก่อนหน้านี้สองวันและก็หยุดมาสองวันวันที่เราถ่ายนีย่คือหยุดมาสองวันเมื่อการที่หยุดมาสองวันนี้มันก็จะทําให้สภาพของการสุกหรือว่ากระบวนการสุกข,ของเขาพัฒนาได้เร็วขึ้น เราหวังว่าอีก5-6วันข้างหน้านั้นน่าจะมีแดดต่อเนื่องแต่ถ้าแดดไม่ต่อเนื่องยังไงลักษณะการแก่การสุกข,ของเขาก็ยังคงดําเนินการต่อไปเราก็จะได้ดําเนินการตัดในเร็วๆนี้ทีนี้นอกจากลูกนี้แล้วม,มาสังเกตดูลูกนี้เหมือนกันนะครับลูกนี้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าขั้วเหี่ยวของเขาเริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆนี่คือรอยที่เราขีดไว้เมื่อวันที่สพฤษภา ามาถึงขนาดนี้ครับเขาก็เหี่ยวแห้งขึ้นมาเรื่อยๆดังน,นั้นองค์ประกอบการสูกของลูกทุเรียนนี่มันจึงดูหลายจุดนะครับดูที่น้ำดูที่ร่องดูที่การเหี่ยวดูที่อายุและดูสภาพต้นและดูสภาพของแดดอ่าบรรยากาศความร้อนต่างๆรวมทั้งดูสภาพของใบทุเรียนนะครับว่าถ้าหากว่าใบเริ่มแก่เขียวเข้มอย่างนี้นี่แสดงว่ากระบวนการสุกของเขานั้นน่าจะเริ่มพัฒนาการได้ดีขึ้น ส่วนลูกที่อยู่ข้างล่างลูกนี้ก็เช่นกันครับลูกนี้ก็เต่งตึงหนามก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับกําหนดเขาก็น่าจะถึง120วันอีกอประมาณ8วันข้างหน้านะครับความเหี่ยวของเขาสังเกตดูไกลๆนะครับว่าเขาก็จะเหี่ยวมาตามที่รอยขีดแต่ว่าบางลูกนี่เขาจะไม่ได้เหี่ยวมาถึงจนควบปิง่งนั่นอาจจะเป็นด้วยสาเหตุหลายปรัการนะครับแต่ว่าที่แน่ๆอายุเขาถึงก็พร้อมที่จะ แก่พร้อมที่จะได้ตัดต่อไปทีนี้กระบวนการของเราในการที่เราเร่งให้ทุเรียนต้นนี้เข้าสู่ภาวะการสุกให้มันเร็วขึ้นเราดําเนินการอย่างนี้ครับดูข้างล่างนะครับเรากวาดใบไม้ข้างล่างนี้ออกหมดเมื่อ 3- ามสี่วันที่ผ่านมาเราดําเนินการกวาดออกเพื่อที่จะให้ดินนั้นแห้งโดยเร็วเมื่อดินแห้งเร็วได้แดดมาสมทบ การสุกเขาก็จะเป็นไปเร็วขึ้นแต่ถ้าหากว่าในช่วงต่อไปนี้มีฝนตกมาอีกการสูกเขาก็จะยืดออกไปอีกนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากธรรมชาติแล้วก็เอามาเล่าสู่เพื่อนฟังว่าการที่เราจะซื้อทุเรียนการที่เราจะสังเกตทุเรียนแก่หรืออ่อนนะครับก็สรุปให้อย่างนี้นะครับดูที่น้าดูที่ร่องดูที่ขั้วแล้วก็ดูที่อายุอของลูกทุเรียนแต่บางครั้งเราไปซื้อหนี่เราไม่ทราบอายุนะครับก็สังเกต ลักษณะภายนอกเอาโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่วัสดีครับ